โอ้ พอแผ่นดีเนาะ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย วาสนาพรหมอลำ
มาให้สอยใส่นะ
บ่สิ้น
ได้ครับ
เป็นนา
สอย
<chuckles>
ใส่ผู้ใดคนไข้
สอยใส่โทรศัพท์ก็ได้อยู่
ไข้
ได้ครับ
โอ้
บ่บ่ผิดหยังเนาะ
โอ้
บ่ครับ
ยละนาละนา
สอยสอยสอย
เออเดือนสิบเอ็ดหัวลมต้องเดือนสิบสองหัวลง
เพิ่นเอาของโตต้นว่าเป็นมดตะลอยกัด บัดผมไปถามแมงมดเพิ่นว่าบ่มีโตต้อย
ไหลลง ป่ากล้วยไหลเท้า
บัดใดแท้บัดหืมโตต้นตรงจังมาไทบ้านนี้หืมต้นสู่คนนี่ก็สอย
ยง ลาคนสวยกลับขึ้นบ้านสะอาย บ้านเก่าหมอ ลำกะที่ไก่แก่เจ้าเมื่อบ้านถิ่นสถานเดือนสิบเอ็ดสิบสองคอยพุงป่าซิว
ไอ้ว่าไว้สอย
ตายแดดตากแตนเขียวไตยาป้องของน้องกะบ่เห็นไปกลางเว้นบ่เห็นหน้ากลางคืนมายังฝันพ่ออยู่คือ
สอยสอยสอย
เก่าว่าได้เดบาดหา
ผู้สาวขึ้นมาข้าวอยากข้าวลงเบิดแซง
ลมพัดไม่ไปเข้าจะปินหัน
บัดเพิ่นหอบบักแตงอยากหอบมาเบิดจุ่ม
อัฐจันพรหมอลำบ่มีคู่มานอนเปียวเอกาจังผู้เดิกเดิกมา
บัดเพิ่นหึจักสิยุ่มบ่ยุ่มหรือสิเฮ็ด
ได้กอดหมอนนอนต่างสู่
ส่ำใดบุนี่
อันนี้ก็สอย
หาผู้มาเทียมข้างกะหมอพร
อันนี้ก็สอย
บ่มี แน่สร้างต่อนอคุณพ่อสร้างต่อนอคุณแม่ขาดที่ได้มันบินมาคือนกเจ้าขาดที่ได้มันบินเข้าจังนกยางคือสาวนางกับอายเป็นคือเขาก็ใคร
สอยแล้วก็สอยอีก
แน่ คันบ่เป็นเด้จังสันสะบ่ให้ลง
สอยสอยสอย สอยสอย
แม่นเท้าลงโอ้ยหมอแคนโอ้ยหมอแคนมองเห็นแฟนบากอายโอ้ยยืนยิ้ม แม่นส่งมาวาสนาพรบ่ลำบ่มีผู้เต้ยเต้ย
โอ้เต้ยก็เป็นเนาะ
ลาสาวคำนางผีบ่มียังแล้วแฟนมือนั้นมาปะเป่าเป็นสู่สานอแม่นเจ้า เป็นแฟนสานอแม่นเจ้ามีเขาแม่นตามอนมีมอนละบ่มีมอนใบมอนสี่เดือนลามีป่าบ่มีหญ้าต้นนางฟ้าที่คนนั้นอยู่จังใด
คิ้วเจ้ากงหางตาเจ้ากง
ที่จริง
คิวเจ้าคงเป็นลมภายใน
มีป่าว่ามียาก็ผืนป่าสิเป็นอยู่จังใดตาเดียวเห็น คนโก้จะเข้าเมื่อโชว์บ้านอีแม่ขึ้นรถยนต์แต่แลเมื่อบ้านอีแม่เฮาจังมาเจ้าเป็นแก่นเจ้าฟักแวนคือคำสร้างบ่ไป เกิดกรรมน้องสะพังบอนอายุสร้างมาเจอลากหล่อนก็สั่งมานอนสักทีตัวอายสองบ่เห็น นานวลนาหางตามาสักใส่ในโอ้ยเมื่อเป็นไฟอีแม่ข่อยบ่โอ้ยหรือบ่พ่อกะใจเจ้าโอ้ยหรือบ่พ่อกะใจเจ้า เรื่องบัมสนัดหนักหนาเรื่องบัมสนัดหนักหนาโอ้ยถึงเวลาบัมแล้วบัมของฉันนี่แก้วพี่แมวให้ช้ำพี่จะไม่ให้ช้ำจังหวะพี่ตำนะที่ทำเบาๆจังหวะพี่ตำนะที่ทำเบาๆพี่เมานะจ๊ะคนดีพี่เมานะจ๊ะคนดีแม่ตำสองทีน้องเสขลาไม่ใช่พี่แจ้งนันยาไม่ใช่พี่แจ้งนันยาน้องเสขลาพี่จะถนอมพี่จะถนอมช่วยตำเบาๆสองเล่าสองคำขอตำทั้งหลังทั้งกลางอีกก่อนพี่หมอพรนี่ขอสี่ปั๊มนนนี่สองทีแม่บงบ่แว่สองเต้าบงบ่แว่โอ้ยสองตำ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 
โอ้ยเป็นไงคำสีข่อยนั่งหลับตลอดเลย สมองข่อยว่ามีเลยในหัวเลยแต่ว่าใจข่อยมักแต่ว่า เลย